อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาเจอกันในเรื่องของ อ่าเมื่อวานนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับอธิบายเพิ่มเติมในบทที่สองกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาไทยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนสระสามสระกันก่อนนะคะ ที่เราเคยเรียนกันมานะคะ สระที่หนึ่งคือสระอะไรเอ่ยอ่าสระอานะคะสระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนสระอาจะต้องอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าอยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ ต่อไปสระที่สองคือสระ อีนะคะสระอีนะคะ เวลานักเรียนจะเขียนสระอีสระอีจะต้องอยู่อยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะ ต่อไปสระที่สามนะคะสระที่สามคือสระ อูนะคะสระอูเมื่อนักเรียนจะเขียนเราจะต้องเขียน ด้านล่างของพยัญชนะนะคะอ่านะคะสามสระง่ายๆนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาเล่มนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะว่า เราจะทำหน้าไหนและทำอย่างไรนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเปิดกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษานะคะ หน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เรามาทำในข้อ หก ไทยกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อ หก ไทย ให้นักเรียนเติมสระอู แล้วฝึกอ่านนะคะ ซึ่งการทำนะคะ คุณครูจะมีพยัญชนะต้นมาให้นะคะ หรือมีคำมาให้นะคะ ในการทำคุณครูจะให้นักเรียนนำสระอูนะคะ ลงมาเขียน ซึ่งสระอูจะต้องอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ เวลาเราเขียนอ่าถูกต้องค่ะ จะต้องอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำในหน้า สี่สิบสอง นะคะอ่าเปิดไปหน้า สี่สิบสอง หน้านี้เลยนะคะ หน้านี้นะคะให้เราทำในข้อที่ เจ็ด ไทยนะคะ ในข้อเจ็ดไทยนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่มีสระเหมือนกันนำไปเขียนลงในบ้านนะคะ คุณครูจะมีบ้านให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เราฝึกอ่านนะคะ นักเรียนดูในบ้านนะคะ จะมีสระอะไรบ้างเอ่ยอ่ะเก่งมากเลยนะคะ ก็จะมีสระอีและสระอูนะคะ ซึ่งให้เรานำคำที่คุณครูให้นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าลงมาเขียนนะคะ ให้ถูกต้องนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ